ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นก็ได้เป็นประธานโครงการ ประธานกิจกรรมโครงการนะครับ น้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สมาคมสภาสงเคราะห์สังคมสงเคราะห์นะครับ 76 จังหวัดประจำปี 2566 จังหวัดร้อยเอ็ดขึ้นนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยภายในงานนะครับก็มีนางอัชรา ราชบุรี รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พร้อมด้วยชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เข้าร่วมกันนะครับ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 63 จังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะครับ เพิ่นก็ได้จัดตั้งกองทุนอาหารกลางวันเลี้ยงผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน รวมทั้งครอบครัวในภาวะวิกฤต ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ราชเลขานุการในพระองค์ เยี่ยมเยียนโครงการอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ เพิ่นก็ได้พระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ให้โครงการตลอดมาเช่นกัน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนอย่างยิ่งนะครับ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษา เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ โดยการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่น้องๆนักเรียนที่โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ธวัชบุรีนะครับ ตามที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ได้ดำเนินงานโครงการน้ำพระทัยพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ตกงาน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบปัญหาต่อไปครับ